มีบาโบด้วย
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC
อย่างนี้ต้องมาดู
ฮอดแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่ข้างทุ่งนา อยู่กลางทุ่งนาเลย
พ่อให้ลง
ที่แล้วเรียบไปเนี่ย
ลง
อ๋อ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาพี่น้องคืออีกแล้ว คือพี่แต่ว่ามื้อนี้รถลงได้พี่น้องรถบัสลงได้ โต้ลมหนาวอีกคือเก่า เฮ้ย บ้านโคกตะโก โอ้ย บ้านโคกตะโกพี่น้องตำบลหนองสโนอำเภอนางรองมื้อนี้
ในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ ที่บ้านโคกตะโกตำบลหนองสโนอำเภอนางรอง
โอ้ป่าเป็นแต่หลายแท้หมู่นี้แหม
เพื่อหารายได้จัดซื้อรถพยาบาลช่วยชีวิตให้กับกู้ภัยสยามบุรีรัมย์บัตรของท่านเพียงหนึ่งใบคือบุญใหญ่ให้ชีวิตซื้อบัตรหนึ่งใบเท่ากับมีส่วนร่วมในบุญใหญ่ซื้อรถ
เลยวัดออกมาอยู่กลางทุ่งพี่น้อง
จัดโดยพี่ยุคสยามบุรีรัมย์นายเกรียงศักดิ์แพ้วพลสงฆ์หรือนายกอ้อยอบต.หนองสโหนและบ้านเก่ารีสอร์ทนางรอง
เอาแล้วพี่น้อง โอ้แผนกซักผ้าแม่คือดูเถอะวะไกลไป
อยู่หนใด
ฮะ
สุขาอยู่หนใด
นี่ดิ นี่คือสุขาพี่น้อง
สุขาอยู่หน
นี่สุขาเด้อนี่เด้อ ฮะ ไปไส บ่แล้วลงกลางทางนี่ นี่ละห้องน้ำเนี่ยเขาเจ้าสร้างมาหน่อยรถกำลังไปอวยไม้บ่เนี่ย เขาเจ้าสร้างบดบ่หน่อยเด้อรถห้องน้ำนี่เด้อ โอ้ลงได้ลงได้ บ่คือจังมือนั้นพี่น้อง มือนั้นลงบ่ได้โอ้ยแบกของนำบ่ไกล คือบ่แต่งไว้แต่บ่ทันได้เป็นงานเนาะ มาแต่งแต่เฉพาะมื้อสิเป็นงานนี่แหม ปั่นพร้อมบ่ <laughs> มื้อนี้อยู่กลางทุ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาโต้ลมหนาวนำกันครับพี่น้องครับ แสดงว่าเวทีตั้งตรงกลางเลยพี่น้อง โอ้ รถบัสเลี้ยวบ่ได้ติ คือจั่งใด งานใดงานนั้นพี่น้องมาแต่งบัดรถหมอลำมา คือบ่แต่งถ่าแต่ก่อนหมอลำบ่ทันมาเนาะ พอบ่ทันได้กำลังมัน รถเวทียังมาบ่ทันได้ครบพี่น้อง เดี๋ยวกำลังทยอยมา รถบัสเป็นหยังคืออวยบ่ได้บ่ คือจั่งใด บรรยากาศกลางทุ่งนามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้อย่าลืมมาโต้ลมหนาวนำกัน เอาผ้าห่มหรือว่าเสื้อกันหนาวมานำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อยู่วัดบ้านหนองตะโก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ